นอกจากอิสตันบูลจะเป็นที่ตั้งของมัสยิดฮาเกียโซเฟีย ซึ่งเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางแล้ว เมืองสองทวีปแห่งนี้ก็ยังเป็นที่ตั้งของมัสยิดสุลต่านอาห์เมด มัสยิดสีน้ำเงินที่มีอายุกว่า 400 ปี และมีสถาปัตยกรรมงดงามไม่แพ้กัน ซึ่งแค่เพียงก้าวออกมาจากรั้วของประตูฮาเกียโซเฟีย แล้วเงยหน้าขึ้น เราก็จะได้พบกับมัสยิดหลังใหญ่อีกหลัง ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใกล้เคียงกันค่ะ มัสยิดสุลต่านอาห์เมด หรือที่มักนิยมเรียกกันทั่วไปว่า Blue Mosque หรือมัสยิดสีน้ำเงิน ซึ่งที่มาของชื่อนั้นก็มาจากสีน้ำเงินของกระเบื้องจากเมืองอิสนิกในตุรกี เมืองที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำกระเบื้อง ถูกใช้ปูตกแต่งอยู่ตลอดแนวฝาผนังด้านในมัสยิดกว่า 20,000 ชิ้น ประดับเป็นลวดลายดอกไม้ต่างๆ อาทิ กุหลาบ ทิวลิป คาร์เนชั่น และต้นไซปรัสค่ะ มัสยิดสุลต่านอาห์เมด สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 17 ซึ่งเป็นสมัยการปกครองของสุลต่านอาห์เมดที่ 1 แห่งจักรวรรดิออตโตมัน โดยเริ่มสร้างในปีค.ศ. 1609 และสร้างเสร็จในปีค.ศ. 1616 กล่าวคือ สร้างขึ้นหลังฮาเกียโซเฟียเป็นพันปี แต่ถ้าหากนับจากที่ฮาเกียโซเฟียได้ถูกเปลี่ยนจากโบสถ์ให้เป็นมัสยิด ก็คิดเป็นเวลาราวๆประมาณ 150 กว่าปีค่ะ มัสยิดอายุกว่า 400 ปีที่สวยงามแห่งนี้ สร้างขึ้นภายใต้แนวความคิดที่ต้องการให้เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนา มีองค์ประกอบที่สื่อถึงความเป็นอิสลามได้อย่างชัดเจน ว่ากันว่า มัสยิดสุลต่านอาห์เมด ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อข่มฮาเกียโซเฟีย ที่ดั้งเดิมเป็นโบสถ์คริสต์ และมีฐานะเป็นมัสยิดในขณะนั้นนั่นเองค่ะ มัสยิดสุลต่านอาห์เมดหรือ Blue Mosque มีขนาดและอาณาเขตที่กว้างใหญ่มากๆ จุดเด่นที่เราสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลเลยก็คือ หออาซาน หรือหอสวดมนต์ ซึ่งเป็นหอคอยสูง 6 ต้น ในขณะที่ฮาเกียโซเฟียมีเพียง 4 ต้นเท่านั้น และมีโดมหลักซึ่งมีระเบียงล้อมรอบอยู่ตรงกลางมัสยิด โดมนี้มีความสูงถึง 43 เมตร และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 23.5 เมตร นับเป็นสถาปัตยกรรมทางศาสนาที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ สร้างความประทับใจแก่ผู้ที่ได้ชื่นชมอยู่เสมอค่ะ ซึ่งภายในบริเวณของมัสยิดก็โอ่โถง ตกแต่งอย่างงดงามอลังการ โดยเน้นไปที่หินแกรนิตและหินอ่อนแกะสลักอย่างประณีต มีพื้นที่ให้ละหมาดอย่างกว้างขวาง เรียกว่าสามารถรองรับผู้คนจำนวนมหาศาลเป็นหมื่นๆคนได้เลยล่ะค่ะ ที่ชั้นบนสุดก็มีหน้าต่างอยู่มากถึง 260 บาน สลับด้วยกระจกสีสันลวดลายวิจิตร นอกจากนี้ภายในมัสยิดสุลต่านอาห์เมด ก็ยังมีมาดาซาที่เป็นทั้งสถานพยาบาล โรงเรียน และห้องสมุด ซึ่งรวมกันเป็นสถานศึกษาเกี่ยวกับศาสนา และที่พำนักของอิสลามอยู่ด้วยค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่มัสยิดแห่งนี้ยังมีหลุมพระศพสุลต่านอาห์เมดที่1ผู้โปรดให้สร้างมัสยิดอยู่ด้วย โดยหลังจากที่สร้างเสร็จและชื่นชมมัสยิดแห่งนี้ได้เพียงแค่1 ปี พระองค์ก็ได้สิ้นพระชนม์ เหลือทิ้งไว้ก็แต่ร่องรอยแห่งความศรัทธาอย่างแรงกล้าในศาสนา ความมั่งคั่ง และอำนาจของพระองค์ค่ะ บริเวณรอบๆมัสยิด มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เป็นสวนสาธารณะ มีม้านั่ง และทางเดินที่กว้างขวาง หลังช่วงพระอาทิตย์ตกระหว่างเทศกาลถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ส่วนรอบๆของมัสยิดแห่งนี้ ก็จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่มาผ่อนคลาย พบปะพูดคุยกัน เป็นบรรยากาศที่คึกคัก เต็มไปด้วยชีวิตชีวาอีกแห่งหนึ่งของเมืองอิสตันบูลค่ะ โดยทั่วไป บลูมอสหรือมัสยิดสุลต่านอาห์เมด จะเปิดตั้งแต่เช้าถึงราวๆ1 ชั่วโมงก่อนค่ำของแต่ละวัน หรือช่วงเวลาประมาณ 8:30 น.ไปจนถึง 18 น.ซึ่งที่นี่เขาก็เปิดให้เข้าชมได้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ข้อแนะนำก่อนการเข้าไปในมัสยิด นักท่องเที่ยวนั้นจะต้องถอดรองเท้า และนำใส่ถุงพลาสติกที่มีไว้ให้บริเวณทางเข้า หากนักท่องเที่ยวผู้หญิงท่านใดที่ไม่ได้สวมฮิญาบ จะต้องคลุมผ้าที่ด้านบนศีรษะ ที่ทางมัสยิดได้จัดเตรียมไว้ ให้เรียบร้อยก่อนเข้าไปภายในมัสยิดนะคะ และในระหว่างช่วงละหมาดของทุกวัน ประตูมัสยิดจะปิดไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 5 รอบด้วยกันค่ะ โดยแต่ละรอบนั้นจะใช้เวลาถึง 90 นาที และในช่วงเที่ยงของวันศุกร์จะปิด 2 ชั่วโมง สำหรับในช่วงเดือนพิธีรอมฎอนที่มัสยิดสุลต่านอาห์เมด ก็จะมีการสวดอย่างต่อเนื่อง 1 เดือนเต็ม ฉะนั้นใครที่มีแพลนจะมาเที่ยวที่นี่ แนะนำให้หลีกเลี่ยงช่วงเวลาดังกล่าวจะดีที่สุดค่ะ หากมีโอกาสไปเยือนเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกี อย่าลืมปักหมุดแวะไปชมความสวยงามอลังการ ของมัสยิดสีน้ำเงินแห่งนี้กันสักครั้งนะคะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ